ว้าว บรรยากาศสวยจังเลยค่ะทุกคนมองดูท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าวันนี้สวยงามมากเลย อากาศก็เย็นค่ะ เย็นสบาย สวยจริงๆค่ะทุกคน เห็นแล้วอยากนำมาให้เพื่อนชม ก็เลยพาเพื่อนชมซะเลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะทุกคน ต้นไม้นี้มีรังนกเยอะมาก เขาก็มาอาศัยต้นไม้ใหญ่บ้านเรานะคะ ด้วยความปลอดภัยที่ไหนก็มาอยู่ที่นั่นค่ะ คนเราเหมือนกันถ้าปลอดภัยอยู่ไหนเราก็ไปอยู่นั่นค่ะ อืม สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เพิ่งออกมาจากบ้านค่ะเลยมาเจอความสวยงาม เลยพาเพื่อนชมค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ตื่นตื่นมานะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของทางราชการนะคะ หยุดสามวันต่อกันเลยนะคะราชการ วันนี้เราก็กะว่าจะไปเที่ยวเหมือนกันค่ะ แต่ยังไม่ทราบว่าจะไปที่ไหนอยากไปไหว้พระนะคะ ทำบุญสักหน่อยค่ะ วันนี้วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอ้ายปีมะเส็งนะคะ ขอให้ทุกคนจงคิดดีทำดี มีความสุขกันนะคะ อืม สวยงามมาก อืม ทางนี้ก็สวยงามค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ ฟ้าวันนี้สวยงาม ได้ยินเสียงพระสวดไหมคะ อยู่ที่วัด วันพระค่ะ คนก็เลยไปทำบุญแต่วันนี้รัฐวิไลไม่ได้ไปค่ะ สืบเนื่องมาจากร่างกายก็ไม่สู้จะดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยยังพักผ่อนอยู่ค่ะ ว้าว ฟ้าสวยจริงๆเลย ฟ้าสวยงามมากเลย ว้าว น้องนกจะทันไหมเนี่ย น้องนกก็บินพึบพึบพึบร่อนเวียหา อยู่บนท้องฟ้าค่ะ สวยงามจริงๆค่ะทุกคน นี่ทางทิศตะวันออกก็สวยงามค่ะ มีสีเทาสลับสีฟ้านะเมฆอะ สีเทา สีฟ้าสลับกันสวยงามค่ะ ชมบรรยากาศดีๆ มีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนคิดดีทำดีกล้วยของเราก็มีหลายเครือเหมือนกันค่ะ พร้อมที่จะให้เราทานเหมือนกัน ปลูกง่าย ได้ทานทั้งปีนะคะ กล้วยนี่ ชมบรรยากาศ นี่ไงรถคู่ใจ จะไปเที่ยววันนี้นะคะ อืม มีลมพัดแผ่วเบา ดอกหญ้าปลิวไสวเลยนะคะ ดอกหญ้าปลิวไสวสวยงาม แต่ก่อนนี้เรียกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์นะคะ ก็เอาหญ้าพวกนี้มาปลูกให้วัว แต่ทุกวันนี้รู้สึกว่าสารอาหารเขาคงจะต่ำนั่นแหละ คนก็เลยไม่เอามาให้วัวเลยค่ะ ตอนนี้ เขาก็เกิดเรี่ยราดแล้วก็เป็นดอกแบบนี้แหละค่ะ แต่ก่อนก็ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ที่บ้านก็ปลูกเขาเหมือนกัน เอาไว้เกี่ยวให้วัวค่ะ สาธุสาธุนะคะ ได้ยินพระสวดแล้วค่ะ วัดก็อยู่ไม่ไกลค่ะ บ้านอยู่ระหว่างวัดกับโรงเรียนไม่ไกลกันนะคะ อยู่ตรงกลาง ทางทิศเหนือจะเป็นวัด ทางทิศใต้จะเป็นโรงเรียนค่ะ อืม บรรยากาศดีมากนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ